ดวงของชาว ราศีกุม ดวงโชคลาภราชินีเศรษฐีลาภทรัพย์ใหญ่นะครับมีเกณฑ์ที่ท่าน อาจจะได้ทรัพย์โชคใหญ่นะครับนะใครที่คิดจะขายที่ขายบ้านมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับใครที่คิดจะซื้อที่ซื้อบ้านก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะครับการเงินไหลเข้าดีมีโชคลาภทรัพย์ใหญ่อาจได้โชคลาภแบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนได้นะครับนะ ใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับหลักแสนนะครับหลักล้านหลักสิบล้านท่านมีเกณฑ์จะได้หรืออาจจะได้มากกว่านั้นก็เป็นได้นะครับถ้าท่านมีธุรกิจที่ใหญ่โตกว่านั้นนะนะครับการพูดเจรจาติดต่อธุรกิจนะครับมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จการเงินดีงานทางไกลนะครับงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะครับงานที่เกี่ยวกับต่างจังหวัดการเดินทางบ่อยๆทำนายว่าการเงินดีนะครับงานด้านที่เกี่ยวกับนายหน้างานคู่ประสานงานตัวกลางต่างๆนะครับการเงินดี งานที่มีคอมมิชชั่นงานที่มี เปอร์เซ็นต์นะครับงานที่มีรายได้เป็นแบบเปอร์เซ็นต์คอมมิชชั่นทำนายว่าการเงินท่านจะดีนะครับนะใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับ ความสวยงามนะครับเสริมสวยคลินิกความงามนะฮะ งานด้านศิลปะ งานด้านกราฟิกดีไซน์นะครับงานด้านที่เกี่ยวกับโซเชียลสื่อโซเชียลต่างๆนะครับงานที่เกี่ยวกับ ที่จะต้องไปพูดคุยใกล้ชิดกับลูกค้านะครับงานที่เกี่ยวกับ ธุรกิจกลางคืนนะครับสถานบันเทิงนะครับงานด้านดนตรีนะครับงานด้านการร้องเพลงทำนายว่าการเงินท่านจะดีมีเสน่ห์ดึงดูดทรัพย์นะครับนะแต่พูดคำจาจะมีเสน่ห์นะครับผู้เจรจาเรื่องของการเงินนะครับทำนายว่าจะประสบความสำเร็จได้เงินง่ายนะครับนะจะมีภาวะที่ผู้เจรจาอะไรออกไปนะครับก็จะมีคนเชื่อได้ง่ายนะครับแบบนี้นะนะฮะ ในดวงนะครับมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ทำงานแบบไม่ทันเลยก็เป็นได้นะครับมีดวงเกณฑ์การงานเข้าแบบรัวๆนะครับนั่นถ้าดวงแบบนี้นะนะครับท่านอาจจะทำงานไม่ทันนะครับการเงินไหลเข้าดีมากๆเลยนะครับชาวราศีกุมนะครับไม่แน่นะครับดวงใหญ่แบบนี้ท่านอาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะครับชาวราศีกุมนะครับสวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตา โชคลาภการเงินให้กับชาวราศีกุมในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดวงโชคลาภการเงินของชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรกันบ้าง จะมีรายได้การเงินเข้ามาเยอะหรือไม่ จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตกันหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากถ้าเคลื่อนประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาวราศีกุมภ์นะครับ วันนี้อาจารย์เปิดไพ่มา ก็มีไพ่ ที่เด่น ทั้งในเรื่องของการเงินที่มาจากโชคลาภ ทั้งเรื่องของการเงินที่มาจากเรื่องของการงานเรื่องของธุรกิจนะครับ นะ แล้วก็เป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะ เป็นไพ่ที่หมายถึงการเงินที่ก้อนใหญ่ๆด้วยนะครับ มาดูที่ไพ่เด่นเรื่องของการเงินโชคลาภใบแรกกันนะครับ ก็คือไพ่ เก้าเหรียญนะครับนะ ไพ่เก้าเหรียญนะครับหมายถึงทรัพย์ใหญ่โชคใหญ่นะครับบ้านรถนะครับอันนี้ ใครที่คิดจะซื้อบ้านซื้อรถทำนายว่าจะได้นะครับดวงการเงินก้อนใหญ่นะครับอยู่ในดวงชะตา เรียกว่าถ้าหยิบจับทำอาชีพอะไรนะครับทำธุรกิจอะไรเนี่ยการเงินก็จะไหลเข้าดีนะครับนะเพราะว่าอะไรเพราะวันนี้นะครับมีไพ่ ราชินีถือเหรียญมาด้วยนะครับ ไพ่ราชินีถือเหรียญนะครับนะขึ้นในตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งพื้นฐานสนับสนุนนะครับแสดงว่าท่านเนี่ย เวลาที่จะหยิบจับทำอาชีพอะไรนะครับนะจะมองหาในทุนต่างๆท่านจะมีนายทุนมาช่วยเหลือเรื่องการเงินนะครับอาจจะมีคนมาลงทุนให้นะครับแบ่งกันแบ่งสรรปันส่วนเรื่องของการเงินอะไรแบบนี้นั่นคือ จะมีประโยชน์ร่วมกันนะครับเรื่องของการเงินนะนะครับ ไพ่ราชินีถือเหรียญนะครับหมายถึงคนที่เป็นตัวกลาง คนที่เป็นการประสานงานนะครับนะเป็นนายหน้า เป็นการได้เงินจากคำพูด ดวงราชินีถือเหรียญนะครับเป็นดวงโชคลาภมหาทรัพย์เศรษฐี นะครับเรียกได้ว่าคำพูดต่างๆเนี่ย ก็จะสร้างเงินสร้างทองให้กับชาวราศีกุมภ์ได้นะครับ งานด้านการพูดถือว่าดีนะแบบนี้นะครับถือว่านอกเหนือจากเรื่องการเงินแล้วก็จะมีอำนาจนะครับมีทั้งทรัพย์ทั้งโชคลาภมีการเงินมีอำนาจเข้ามาด้วยนะอันนี้คือความหมายของไพ่นะครับที่ขึ้นนะ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเป็นไพ่สิบเหรียญอันนี้จะชัดเจนมากเลยสำหรับคนที่จะขายที่ขายบ้านทำนายว่าจะประสบความสำเร็จนะครับสิบเหรียญนะครับความหมายตรงๆเนี่ยเขาจะเป็นเรื่องของอสังหาบ้านที่ดินอะไรแบบนี้นะครับตึกรามบ้านช่องต่างๆนะฮะใครที่เนี่ยที่กำลังคิดจะขายที่ขายบ้านท่านมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จอาจจะได้เงินก้อนใหญ่นะครับนะ ใครที่คิดจะซื้อก็ได้ด้วยนะครับนะอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินที่เป็นเกี่ยวกับในหน้านะครับก็ทำนายว่าจะได้นะครับ ไพ่สามใบนี้ครับเป็นไพ่การเงินที่ค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับนะใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านหรืออาจจะมากกว่านั้น นะครับ ท่านก็อาจจะได้นะนะครับ ท่านใดที่มีธุรกิจที่เป็นสเกลใหญ่ๆนี่ถือว่าจะเห็นผลชัดเจนเรื่องการเงินเป็นอย่างมากเลยนะครับ ให้แบบนี้นะครับไม่ว่าท่านจะ มีอาชีพอะไรก็ตามเนี่ยทำนายว่าการเงินท่านจะดีนะ นะครับนะฮะ มีเกณฑ์ได้ทรัพย์มรดกด้วยอ่า หลายๆอย่างครับถ้าเรื่องของการเงินเนี่ย ถ้าคาดหวังเอาไว้มีเกณฑ์ที่จะได้เลยนะนะครับการออกปากเรื่องการเงินขอความช่วยเหลือทำนายว่าจะประสบความสำเร็จนะครับ นะเด่นทั้งการขายต่างๆเลยนะครับนะใครที่เป็นเซลล์นะครับหรือว่าใครที่ทำงานแล้วมีคอมมิชชั่นต่างๆทำนายว่าการเงินจะดีมากๆเลยนะครับนะการลงทุนเรื่องของการเงินมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จโชคลาภนะครับเรื่องของการได้ลาภลอยต่างๆนะครับทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่ อาจจะได้ลาภลอยใหญ่นะครับได้ลาภชุดใหญ่เลยนะครับแบบนี้นะนะฮะ การงานการเงินของชาวราศีกุมนะครับจะมีเข้ามามาก อาจจะแบบว่ามีเข้ามาแบบจนทำไม่ทันเลยก็เป็นได้นะเพราะว่าวันนี้นะครับมีไพ่ สิบไม้เท้านะครับคู่กับไพ่แฮงแมนอ่า ไพ่สิบไม้เท้ากับแฮงแมนนะครับขึ้นคู่กันประกอบด้วยเรื่องของการเงินแบบนี้ทำนายว่า ชาวราศีกุมนะครับท่านจะมีเงินมีงานเข้ามาไม่ขาด แล้วก็อาจจะมาแบบพร้อมๆกันนะครับอาจจะถึงขั้นทำไม่ทันเลยก็เป็นได้นะนะครับชาวราศีกุมนะก็วางแผนให้ดีแล้วกันนะครับอาจจะไปเจองานที่มันแบบยากๆหน่อยนะครับแต่จำไว้เลยนะครับว่าถ้าหากว่าท่านได้งานที่ยากๆแล้วท่านทำได้เนี่ย การเงินท่านจะมาเต็มนะครับนะท่านจบงานได้เนี่ยการเงินท่านดีแน่ๆนะครับนะไพ่แฮงแมนเนี่ยหมายถึงงานที่มันจะดูว่ายากหน่อยนะครับใช้ความสามารถนิดนึงนะครับแต่ประสบความสำเร็จนะนะครับนะเพราะว่ามีไพ่การเงินขึ้นนำมาเนี่ย อะไรก็ตามที่ท่านรับผิดชอบอยู่เนี่ยหรือว่า ทำอยู่เนี่ย มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จและก็ได้เงินได้ทองดีนะครับนะ ไพ่สิบไม้เท้างานยุ่ง อ่างานเยอะนะใครที่ทำธุรกิจค้าขายใดๆเนี่ยทำนายว่าจะขายดีทำแทบไม่ทันนะครับนะ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับจะเป็นไพ่ หกถ้วยนะครับ ไพ่หกถ้วยนะครับหมายถึงงานเก่าๆนะฮะถ้าชาวราศีกุมเนี่ยทำงานอะไรค้างเอาไว้นะครับหรือว่าท่านมีงานเสริมต่างๆแล้วก็ ทำไปสักพักนึงแล้วก็หยุดเอาไว้นะครับท่านกลับมาทำต่อเนี่ยสิ่งนั้นจะประสบความสำเร็จนะครับทำให้ท่านมีเงินมีทองได้นะนะครับนะโปรเจกต์งานเสริมต่างๆนะครับพยายามทำให้สำเร็จนะครับนะเอามาเริ่มต้นทำใหม่ทำนายว่าการเงินก็จะเข้ามาดีประสบความสำเร็จนะนะครับ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องหอมนะครับดอกไม้นะครับร้านดอกไม้นะครับร้านมาลัยวันพระก็ได้ด้วยนะนะครับนะ เกี่ยวกับน้ำหอมนะครับ ของใช้ที่เกี่ยวกับเด็กทำนายว่าการเงินจะดีค้าขายดีธุรกิจการเงินเข้าดีนะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ ราชินีพระจันทร์นะครับไพ่ราชินีพระจันทร์นะครับไพ่ The High Priestess นะครับ หมายถึงความหลงไหลนะฮะหมายถึงความมีเสน่ห์ก็ทำนายว่าชาวราศีกุมนะครับท่านจะมีเสน่ห์ในเรื่องของการเงิน ใครที่ทำงานนะครับต้องไปพูดคุยกับลูกค้านะครับใกล้ชิดกับลูกค้าทำนายว่าการเงินจะดีท่านจะมีเสน่ห์ดึงดูดทรัพย์นะครับใครที่ทำงานกลางคืนนะครับงานด้านสถานบันเทิงต่างๆนะครับนะ งานด้านความสวยงามนะครับงานด้านการเสริมสวยนะครับคลินิกเสริมความงามต่างๆนะนะฮะทำนายว่าการเงินจะดีธุรกิจจะดีนะครับนะฮะ ไพ่ที่ ที่เป็นราชินีพระจันทร์เนี่ย ก็จะส่งเสริมเรื่องของงานศิลปะด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น pure art นะครับไม่ว่าจะเป็นงานที่เกี่ยวกับศิลปะทางคอมพิวเตอร์ graphic design นะครับนะทั้งงานที่เป็น motion ต่างๆด้วยนะครับนะงานโซเชียลต่างๆนะถือว่าการเงินดีนะครับนะถือว่าประสบความสำเร็จเลยนะนะ งานที่เกี่ยวกับพวกกระจกความเงางามต่างๆนะนะครับนะ การเสริมสวยนี่คือถือว่าการเงินจะดีเลยนะครับนะ ใครที่ทำงานต่างประเทศทำนายว่าจะประสบความสำเร็จดี นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้นะครับมีไพ่ Temperance นะครับขึ้นไพ่คนเทน้ำกลับไปกลับมานะครับหมายถึงการเดินทางหมายถึงการเดินทางไกลหมายถึงคนที่อยู่ทางไกลนะครับ จะเด่นสำหรับคนที่ทำงานต่างประเทศหรือคนที่กำลังจะเดินทางไปต่างประเทศหรือมีแผนที่จะทำงานต่างประเทศนะครับ ทำนายว่าถ้า ชาวราศีกุมนะครับทำงานต่างประเทศทำนายว่าการเงินท่านจะดีนะประสบความสำเร็จใครที่จะทำวีซ่านะครับทำนายว่าวีซ่าท่านก็จะผ่าน นะฮะใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการเดินทางขนส่งนะครับ การเดินทางต่างๆทำนายว่าการเงินท่านจะดีหรือถ้าใครนะครับมีธุระจะต้องไปคุยเดินทางไปคุยเรื่องของการเงินต่างๆนะครับต่างที่ต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศทำนายว่าจะประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจที่ท่านจะไปพูดคุยนะนะครับ ท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะ ย้ายทำเลหรือย้ายงานนะครับถ้าใครที่คิดจะย้ายทำเลในการทำธุรกิจทำนายว่าท่านจะไปเจอทำเลที่ใช่ทำเลที่การเงินดีนะครับค้าขายดีธุรกิจดีนะครับแต่ที่จะไปย้ายที่อยู่อาศัยนะครับย้ายรกรากไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ทำนายว่า ท่านจะตั้งตัวได้ง่ายนะครับนะไปหยิบจับทำชีพอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ใครที่ทำงานประจำอยู่และคิดจะย้ายงานนะครับกำลังหางานใหม่ทำนายว่าท่านจะได้งานใหม่ที่ใช่ ที่ตรงใจท่านการเงินดีนะครับงานที่ท่าน เล็งเอาไว้นะครับที่จะไปสอบสมัครงานก็ทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับ ก็ถือว่าเป็นดวงที่ดีมากๆเลยนะครับชาวราศีกุมนะครับวันนี้เปิดไพ่มานะนะครับมีทั้งไพ่ที่เป็น ไพ่ลาภลอยนะครับไพ่อำนาจไพ่การเงินนะฮะไพ่ราชินีนะครับนะไพ่อสังหาต่างๆนะครับนะ นอกเหนือจากการขายที่ขายบ้านแล้วถ้า ชาวราศีกุมนะครับคิดจะเซ้งธุรกิจ นะฮะไม่ว่าจะเป็นการเซ้งออกหรือว่าเซ้งเข้านะ ก็มีเกณฑ์ที่จะทำให้ท่านเนี่ยนะครับนะฮะ ประสบความสำเร็จ นะฮะได้เซ้งนะครับนะ การเงินก็จะดีนะครับ มาดูกันที่ ข้อเสียในเรื่องการเงินกันบ้างนะครับข้อเสียในเรื่องการเงินของชาวราศีกุม ท่านจะต้องระวังเรื่องของการเสียเงินในการซ่อมแซมรถนะครับนะฮะ อาจจะมีเรื่องของการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยนะครับระบบน้ำเสียนะฮะ ระบบสิ่งปฏิกูลต่างๆนะนะครับนะฮะอันนี้ อาจจะส้วมเต็มก็เป็นได้นะนะครับนะหรือว่า ท่อน้ำมันตันๆอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะครับไพ่แปดถ้วยขึ้นนะนะครับท่านอาจจะมีเรื่องเสียเงินที่เกี่ยวกับ ญาติผู้ใหญ่นะครับนะ อาจจะมี ต้องไปใช้จ่ายนะครับกับญาติผู้ใหญ่ในช่วงระยะนี้นะครับนะฮะ อาจจะมีเรื่องของการ ได้เงินล่าช้าบางอย่าง นะครับนะแต่ก็เลื่อนไปไม่นานนะครับเพราะดวงของชาวราศีกุมเนี่ยพื้นฐานดวงหลักคือการเงินดีนะนะครับนะการเงินของชาวราศีกุมเนี่ย จริงๆแล้วก็จะมีสองช่วง นะครับ จะมีช่วงวันที่ สิบเอ็ดนะครับถึงยี่สิบตรงนี้การเงินดีนะนะครับ ช่วงวันที่ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ดนะครับก็การเงินดีสมมุติว่าถ้าจะมีอะไรที่มันเลื่อนไปบางอย่างมันก็จะไม่เกินในช่วงที่อาจารย์บอกเอาไว้นะครับนะมันน่าจะอยู่ในช่วงนั้นแหละนะครับวันที่สิบเอ็ดนะครับถึงยี่สิบนะฮะ แล้วก็เด่นชัดมากเลยคือช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นะครับนะถึงจะมีการเลื่อนแต่ก็เลื่อนไม่นานเพราะว่าในดวงเนี่ยของชาวราศีกุมเนี่ยนะครับมันเป็นดวงเด่นเรื่องการเงินทรัพย์ใหญ่อยู่แล้วนะครับก็มีบ้างครับที่มันอาจจะมีติดขัดบ้างนะครับนะ ถ้าชาวราศีกุมเนี่ยมีลูกหนี้นะนะครับอาจจะมีลูกหนี้บางท่านเนี่ยอาจจะขอเลื่อนผัดผ่อนไปอะไรแบบนี้นะครับนะนะ สรุปนะครับ ดวงของชาว ราศีกุม ดวงโชคลาภราชินีเศรษฐีลาภทรัพย์ใหญ่นะครับมีเกณฑ์ที่ท่าน อาจจะได้ทรัพย์โชคใหญ่นะครับนะใครที่คิดจะขายที่ขายบ้านมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับใครที่คิดจะซื้อที่ซื้อบ้านก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะครับการเงินไหลเข้าดีมีโชคลาภทรัพย์ใหญ่อาจได้โชคลาภแบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนได้นะครับนะ ใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับหลักแสนนะครับหลักล้านหลักสิบล้านท่านคิดเนี่ยจะได้หรืออาจจะได้มากกว่านั้นก็เป็นได้นะครับถ้าท่านมีธุรกิจที่ใหญ่โตกว่านั้นนะนะครับการพูดเจรจาติดต่อธุรกิจนะครับมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จการเงินดีงานทางไกลนะครับงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะครับงานที่เกี่ยวกับต่างจังหวัดการเดินทางบ่อยๆทำนายว่าการเงินดีนะครับงานด้านที่เกี่ยวกับนายหน้างานคู่ประสานงานตัวกลางต่างๆนะครับการเงินดี งานที่มีคอมมิชชั่นงานที่มี เปอร์เซ็นต์นะครับงานที่มีรายได้เป็นแบบเปอร์เซ็นต์คอมมิชชั่นทำนายว่าการเงินท่านจะดีนะครับนะใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับ ความสวยงามนะครับเสริมสวยคลินิกความงามนะฮะ งานด้านศิลปะ งานด้านกราฟิกดีไซน์นะครับงานด้านที่เกี่ยวกับโซเชียลสื่อโซเชียลต่างๆนะครับงานที่เกี่ยวกับ ที่จะต้องไปพูดคุยใกล้ชิดกับลูกค้านะครับ งานที่เกี่ยวกับ ธุรกิจกลางคืนนะครับสถานบันเทิงนะครับงานด้านดนตรีนะครับงานด้านการร้องเพลงทำนายว่าการเงินท่านจะดีมีเสน่ห์ดึงดูดทรัพย์นะครับนะแต่พูดคำจาจะมีเสน่ห์นะครับผู้เจรจาเรื่องของการเงินนะครับทำนายว่าจะประสบความสำเร็จได้เงินง่ายนะครับนะจะมีภาวะที่ผู้เจรจาอะไรออกไปนะครับก็จะมีคนเชื่อได้ง่ายนะครับแบบนี้นะนะฮะ ในดวงนะครับมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ทำงานแบบไม่ทันเลยก็เป็นได้นะครับมีดวงเกณฑ์การงานเข้าแบบรัวๆนะครับนั่นถ้าดวงแบบนี้นะนะครับท่านอาจจะทำงานไม่ทันนะครับการเงินไหลเข้าดีมากๆเลยนะครับชาวราศีกุมนะครับไม่แน่นะครับดวงใหญ่แบบนี้ท่านอาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะครับชาวราศีกุมนะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่ อยากที่จะ ไหว้บูชาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาวราศีกุมนะครับไหว้ขอพรกับพระแม่ธรณี ไหว้ขอพรกับพระแม่ลักษมี ไหว้ขอพรกับท้าวเวสสุวรรณก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาวราศีกุมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ๆกับทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ